สวัสดีครับผมทุกคนครับผมชิม่อนนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับผมที่เราจะมา react เพลงของตัวเองนั่นเองนะครับก็คือชื่อเพลงว่าสายลมนั่นเองนะฮะก็ ตื่นเต้นมากเพราะว่าเอาจริงๆเป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงเลยแล้วก็ เป็น MV ตัวแรกในชีวิตด้วยที่ได้ถ่ายก็เลยวันนี้อยากจะมาดู MV ตัวเอง แล้วก็มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการทำงานเบื้องหลังดีกว่าเพลงนี้ว่าเรา ทำอะไรกันบ้างถึงมีผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันรับฟังกันนะฮะ ตื่นเต้นจริงเนี่ยฟังจากเสียงจะรู้นะซึ่งคนแต่งนะครับผมชื่อได้พี่ๆวงเพียวที่เขาร้องเพลงทางผ่านนี่ติ มาช่วยโปรดิวเซอร์ให้ซึ่งครั้งแรกที่ได้รู้ว่าจะต้องร้องเพลงคือพี่ออฟบอกว่า ชิม่อนมีเพลงที่ต้องร้องนะ ได้ครับ ได้ แต่ที่ตื่นเต้นมากกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะพี่ตุ่นไลน์มาบอกว่าม่อน เพลงมันดีจริงว่ะเพลงมันเพราะจริงว่ะ พี่คาดหวังนะเว้ยว่าแบบเพลงนี้มันจะต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอาเถอะทีนี้โอ้โหตอนที่ฟังคือแบบพี่ผมไม่เคยร้องเพลงผมไม่ใช่นักร้องแล้วแบบว่าต้องมารับภารกิจนี้ ผมจะทำให้เต็มที่ครับเชื่อไหมตั้งแต่พี่เขาส่งมาวันแรกอะฟังทุกวันทั้งวันฟังตลอดฟังจนแบบ เฮ้ยต้องร้องให้ได้เว้ยเราต้องทำให้ได้เว้ย จนถึงวันที่เข้าห้องอัดเดินไปด้วยความที่เก๊ๆกังๆก็แบบว่าเกิมๆแบบทำตัวไม่ถูกอะ แล้วแบบต้องเข้าไปเจอพี่ๆเขาก็ทำใจให้สบายดื่มน้ำสักหน่อยแล้วเราก็ลุยงานไปเลยผลงานก็เลยเป็นเพลงเพลงนี้ออกมานะครับผมส่วนเรื่อง MV เราไปคุยใน MV กันเราไปดูกันดีกว่าว่า MV เพลงนี้เนี่ยเราผ่านอะไรกันบ้าง5 4 3 2ไป โห เขินว่ะ นี่เสื้อหมองจริงๆนะเนี่ย
อยู่ที่จอว่าจอสีเพี้ยนเปล่า
ไม่ใช่จอแล้วแหละอุ
แค่สายลมที่พัดเรื่อยไป
้ย
ไม่เคยเข้าใจรักเป็นแบบไหน ผ่านความเงียบเหงา ผ่านความเหน็บหนาวไม่รู้มาเท่าไร และโชคชะตาก็พาเธอเข้ามาฉุดฉันขึ้นมาจากความอ้างว้าง
มาแล้วครับผมคุณธนพลฮะ ว้าหล่อจริงๆเชียวคนนี้นะฮะ
กลายเป็นลมที่พัดยังมีทิศทาง มันแปลกที่ข้างใน มีบางอย่างที่ดูเปลี่ยนไป ยิ่งได้ใกล้เธอยิ่งหวั่นไหว เพิ่งรู้คำตอบของใจ
โอ้โห
เป็นลมที่เพลอไปรักเธอจนหมดใจ ก็เพิ่งได้มาเข้าใจว่าความรักมันเป็นอย่างไร เพิ่งรู้ใจตัวเองเหมือนกันว่าที่ทำลงไปเธอมันเรียกว่าความรักก็เป็นสายลมที่พัดที่ผ่านมาพบเธอที่ขาดเธอไปในใจข้างในฉันคงเอาแต่เพ้อเป็นสายลมที่เคียงข้างเธอและ
ฮะ ร้อนรุ่มเลยแหละ
กังหันจะช่วยไหมครับ
คอยโอบกอดเธอไว้ดึงลมที่อยู่ข้างกายไม่จากไปไหน
กังหันก็ไม่ได้ช่วยตอนนั้นนะ
ต่อให้ต้องเจอพายุโถมใส่และถึงเรี่ยวแรงฉันสู้ไม่ไหว ถ้ามันเพื่อเธอฉันพร้อมจะปัดเป่าให้มันหายไป
อุ้ยเฟรมสวยมาก
มันแปลกที่ข้างใน
อันนี้ไปถ่ายที่จังหวัด
มีบางอย่างที่ดูเปลี่ยนไป
อันนี้ไปถ่ายที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ โคราช
ยิ่งได้ใกล้เธอยิ่งหวั่นไหว เพิ่งรู้คำตอบของใจ
นี่กับพริบตาด้วยส่งสายตาให้เขาด้วยเป็นไงล่ะ
เป็นลมที่เพลอไปรักเธอจนหมดใจ
ไอ้บ้าเอ้ย
ก็เพิ่งได้มาเข้าใจว่าความรักมันเป็นอย่างไร เพิ่งรู้ใจตัวเองเหมือนกันว่าที่ทำลงไปเธอ
โอ้ซีนนี้อารมณ์จัดๆเลย
มันเรียกว่าความรักก็เป็นสายลมที่พัดที่ผ่านมาพบเธอที่ขาดเธอไปในใจข้างในฉันคงเอาแต่เพ้อเป็นสายลมที่เคียงข้างเธอและคอยโอบกอดเธอไว้ดึงลมที่อยู่ข้างกายไม่จากไปไหน
จริงๆแล้วอ่ะเอาหนึ่งเอาหนึ่ง หยุดกัน <coughs> จริงๆแล้วอ่ะเวลาคนเขาถ่าย MV กันหรือว่าแบบร้องเขาเรียกว่าอะไรนะ MV อ่ะ lip sync เหรอ เออซึ่งจริงๆแล้วมัน lip sync ก็ได้ใช่ป่ะแบบขยับปากให้มันดูหล่อๆไม่ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องไง ร้องเต็มเลยวันนั้นอ่ะร้องแบบใส่เต็มมาตะโกนแบบเป็นลมที่เปลอไปรักคือแบบตอนนั้นมันพื้นที่มันกว้างมากใช่ป่ะเสร็จแล้วแบบด้วยความที่กลัวว่า คนอื่นจะไม่ได้ยินเสียงร้องเราก็เลยร้องไปดังๆเลย
ก็เลยเล่นโปรเจกต์สักกว้าง
เออปกติจะกว้างลองดูหน้าดิหน้ายุหน้ายี่เลยอันนั้นคือแบบร้องเต็มๆเลยแต่แบบสนุกมากตอนนั้นแล้วไม่มีนะสายลมกังหันตอนนั้นสายลมกับแสงแดด ล้วนๆเลยแสงแดดล้วนๆแต่ที่ชอบก็คือลมพัดตลอดเวลาไม่เชื่อลองดูใน MV แบบมันจะดอกหญ้าพัดตลอดเวลาแต่กังหันก็หมุนเท่าเดิมเรามาดูต่อเลยว่ะ อุ้ยตัดเฟรมสลับสวยอยู่นะ
เป็นลม ที่เพลอไปรักเธอจนหมดใจก็เพิ่งได้มาเข้าใจว่าความรักมันเป็นอย่างไร
เนี่ยดูดิ
เพิ่งรู้ใจตัวเองเหมือนกันว่าที่ทำลงไปเธอมันเรียกว่าความรักก็เป็นสายลมที่พัดที่ผ่านมาพบเธอเธอขาดเธอไปในใจข้างในฉันคงเอาแต่เพ้อ เป็นสายลมที่เคียงข้างเธอและคอยโอบกอดเธอไว้ดังลมที่อยู่ข้างกายไม่จากไปไหน
ว้าว โอ้ยซีนจบโอ้ยโอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs> โอ้ยจบไปแล้วครับผมทุกคนฮะเมื่อกี้ก็เป็นMV เพลงสายลมนะครับผมถ้าใครไม่ฟังก็ฝากไปติชมกันได้นะครับแต่อย่าแรงมากนะฮะเพลงนี้เราก็เต็มที่ของเรานะฮะซึ่งโจทย์ตอนแรกที่เขาได้มาชื่อเพลงมันคือสายลมใช่ป่ะและโจทย์การร้องของพี่เขาคือแบบร้องให้เราเป็นลมที่ไปโอบกอดเขาไว้อะเขาบอกว่าให้เราร้องเป็นแบบเป็นแนวลมๆออกมาแบบเขาให้ reference มาแบบฟัง The Toy อะไรอย่างเงี้ยให้เราไปฟังดูแบบวิธีการร้องเขาใช้ลมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาละไม่รู้จัก
แล้วโดยรวมๆเนี่ย
ว่า
ก็ร้องไปแล้วก็เดินแล้วพูดป้าพูด
คนละลมน้ำสายลมแม่ติดตลกซะแล้วเรา
อ๋อ
แล้วโดยรวมๆเนี่ยพอใจกับผลงานเพลงของตัวเองหรือเปล่า
เอาจริงๆป่ะปิงตอนแรกเลยนะเว้ย ตอนแรกที่ได้ฟังเสียงตัวเองตอนที่อัดอยู่แล้วอะแล้วคือตอนนั้นยังไม่ได้ mix ยังไม่ได้อะไรเลยร้องไห้เลยเว้ยว่าแบบนี่เสียงตัวเองเหรอวะคือแบบมันดีจนแบบไม่เคยได้ยินเสียงตัวเองดีขนาดนี้มาก่อนก็คือ นี่เป็นไงอวยตัวเองด้วยขิงตัวเองด้วยว่าตัวเองเก่งคือไม่ได้เก่งหรอกแต่แบบเป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงตัวเองว่าเอ้ยทำได้เหรอวะก้าวข้ามผ่านแบบจุดนั้นได้แล้วเหรอวะแล้วพี่เขาก็ถามเนี่ยไปเรียนร้องเพลงมาที่ไหนหรือเปล่า แบบดูเก่งแบบเขาเรียกว่าอะไรดูแบบร้องได้นะอะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกไม่เคยร้อง
เฮ้ย
ไม่เคยเรียน
ครูปิงปิงไง
โหปิงปิงช่วยไม่ได้หรอก
ครูปิงปิงครูนินิวเงี้ยไม่ได้เลยเหรอ
โอ้โห
อาจารย์เองตัวเอง
นั่นแหละเสร็จแล้วแบบพอออกมาเราก็ถามพี่เขา feedback ว่าแบบพี่ผมร้องเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้แบบพอไปได้ไหมทุกคนทำหน้าอึ้งเว้ย ทำหน้าแบบงงๆว่าแบบก็มึงก็ร้องได้นี่หว่าทำไมไม่ร้องวะ หลังจากนั้นแหละมั่นใจแล้วทุกเวทีนะครับต่อจากนี้ไป
ทีนี้เอิดเลย
เจอกันทุกเวทีนะครับผมทุกคอนเสิร์ต
ร้องด้วย เนี่ยเขาบอกให้ลงให้ลงดาราคนอื่นจะขึ้นไม่ยอมไม่ยอมลง
พี่ผมขอซื้อเวลาพี่ต่อผมอยู่ต่ออย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมจะไปแล้วแต่ปิงปิงเขาถามมาถามเหมือนไม่เคยดู teaser ว่าสายลมกับกังหันมันคืออะไรแต่ละตัวละครเป็นยังไงอะไรเงี้ยสายลมนะครับผมก็จะเป็นเด็ก
ใครเป็นคนรับบทสายลม
นักแสดงท่านหนึ่งที่หน้าตาดีมากๆอ่ะชื่ออะไรนะ
เพิร์ดดิ
ตัดออกชื่อเพิร์ดนะดิ
เพิร์ดเนี่ยเพิร์ดเล่นสายลมเนี่ย
อ๋อเออใช่สุดหล่อค่ะ
นะ
ที่ไหนรับ turn เพื่อนไหมฮะ <laughs> ผมอยากมา turn เพื่อนกันมาเรามาแลกเปลี่ยน trade เพื่อนกันไหมก็ชิมอนรับบทเป็นสายลม character สายลมคืออะไรอ่ะไหนงงกันดิ
มึงเล่นเอง
character สายลมเป็นเด็กสู้ชีวิตไงเป็นเด็กสู้ชีวิตที่แบบต้องทำงานตั้งแต่เด็กทำงาน เพื่อเอามาใช้หนี้อยู่กับพี่สองคนเพราะว่าพ่อกับแม่เสียไปแล้ว แล้วก็ได้เข้าโรงเรียนมาแล้วเราก็ได้ใฝ่ฝันก็คือจริงๆแหละเราเข้าโรงเรียนมาโดยที่แบบ ไม่ได้มองว่าความรักคืออะไรเรายังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าอะไรคือความรักจนเจอกังหันแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ไอคนนี้มันมีอะไรแปลกๆเราชอบมันจัง เอาละครับทุกคนอันนี้ก็เป็นเพลงแรกของชิม่อนนะครับผมก็มาดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีเพลงต่อไปอีกหรือเปล่านะครับเอาจริงตื่นเต้นทุกครั้งที่ร้องเพลงแต่ก็มีความสุขเหมือนกันนะทุกครั้งที่ร้องเพลงก็อยากให้เป็นกำลังใจให้นะครับผมกับเพลงแรกแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ Dangerous Romance หัวใจในสายลมนั่นเองนะครับผมออนทุกวันศุกร์นะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนที่คลิปลงมันจะ ทันหรือเปล่านะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสามารถดูย้อนหลังได้ที่วิวนะครับผม ช่อง GM 25 ตอน 2 ทุ่มครึ่งครับถ้าดูย้อนหลังก็ที่วิวเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมเพลงนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับชื่อเพลงว่าสายลมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะลงใน Spotify ด้วยจะลงในอีกหลายๆแพลตฟอร์มเลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
โอ้มาโทนสูงซะด้วยครับผมกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า